สวัสดีครับ วัน
วันนี้เราไปไหนกัน
วัน วันนี้เราไปเอ่อ public
ไปเพื่อ
E
ยกหน่อยได้ไหม โอเค โอเค
แม่พ่อจะเทให้
ถ่ายไปไกลถ่ายพ่อถ่ายนี่กับพ่อน่ะ
แม่ว่าไม่ถึงร้อย
ถ่ายตรงนั้นด้วย เฮ้ยจะใช่อ่ะเร็วๆ อ๋อปิดไปแล้ว
ห้าสิบแล้ว
ห้าทีแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา นี่ ห้า ห้าปี
สวัสดีครับ วัน
วันนี้เราไปไหนกัน
วัน วันนี้เราไปเอ่อ public
ไปเพื่อ
E
ยกหน่อยได้ไหม ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร มันคือเหรียญ เก็บมากี่ปีแล้ว
อืม
เก็บมากี่ปี
ห้าหกปีแล้ว
สี่
ฮะ
ห้าปีแล้วเออใช่
สี่ห้าหกปี
ห้าปีแล้ว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะ ไปแลกกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปแลกตังค์กันนะครับ ว่าจะได้กี่บาทตังค์เมื่อกี้ที่ยกให้ดู ว่าจะได้สักกี่บาท เก็บมาห้าปีแล้ว จะได้ถึง ห้าสิบหรือเปล่า ห้าสิบเหรียญ ก็ลองดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปเจอกันที่ Publix แล้วครับมันจะมีเครื่องให้แลกเหรียญอยู่ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โน่นเลยครับ กำลังเดินทางไปแลกเหรียญแล้วครับเอาขยะไปทิ้งด้วย เอาหนังสือไปบริจาคด้วย ที่คนขับรถ ต้องซื้อเวลาก็มานะครับเนี่ย ก็ถึงจะมาขับรถไอ้
ใช่ ใจไม่อยู่เลย
ปกติก็จะไม่ค่อยว่าง กำลังเดินทางไปแล้วครับ จะได้ถึงร้อยเหรียญหรือเปล่าครับ
ห้า
เอาเรามาทายกันดูว่าใครจะถูกสามคน อ่าไอเวียทายก่อนลูกเท่าไหร่ เวียคิดว่า
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้านะครับเวียแปดสิบเก้าแม่เท่าไหร่
สองร้อย
โอ้ย
แม่สองร้อยนะครับ พ่อเอาสักร้อยหนึ่งพอครับไม่ต้องเยอะร้อยเหรียญ ดูว่าใครจะถูกหรือเปล่าครับใครใกล้ที่สุดคนนั้นชนะ นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ Publix แล้วครับ
พ่อเอาเท่าไหร่นะพ่อร้อยเหรียญเหรอ
พ่อร้อยเดียว
แม่เอาร้อยห้าสิบ
แม่เอาร้อยห้าสิบเอาแม่เปลี่ยนเป็นร้อยห้าสิบแล้ว
เพราะว่าเซ็นเหรียญเซ็นมันเยอะ
เวียล่ะเท่าเดิม
ฮะ
แปดสิบเก้า
เท่าไหร่นะแปดสิบเก้า
โอเค ตามนี้นะครับว่าใครจะ ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ดูที่จะได้กี่บาท
Sorry. โอ้ย
เทไปเลยไม่ต้องแยก โอเค โอเค
แม่พ่อจะเทให้
ไม่ต้องถ่ายตรงนี้ถ่ายไปไกล
ถ่ายไปไกลถ่ายพ่อ ถ่ายนู่นกับพ่อหน่อย
แม่ว่าไม่ถึงร้อย
ถ่ายตรงนั้นด้วย เฮ้ยจะใช่อ่ะลงไปเลย อ๋อปิดไปแล้ว
ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบแล้วเหรอ
ไม่ได้แปดสิบเก้า
ไม่ใช่แปดสิบเก้าครับ ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องอีกก้อน
แม่น่าจะได้
หาแม่ได้
ถ่ายไปแล้วครับสองคน
หลักการ
Can I change it?
No ฉันชนะ
But Daddy's closer right now.
No it's mine.
Ah, shoot.
นี่เหรียญมันยังค้างอยู่
สองร้อยด้วยซ้ำ
Uh, <laughs> more than two hundred.
เออ
ไม่ต้องดูไปดูในกล้องเอาถ่ายไป
ขาย สองร้อยด้วยซ้ำ
Prob- probably more.
สองร้อยด้วยซ้ำ
You should have gotten. You should have stuck with two hundred.
ร้อยห้าสิบฉันก็ชนะ
แม่ชนะเพราะแม่ตายเยอะสุด
ใช่
Can I switch?
ไม่
Man, I get so much oil.
ตอนนี้สองร้อยแล้วนะครับ
ปะเถอะ
ดูถูกมากเลย
<laughs> สามร้อย สามร้อยได้ไหมสามร้อยไหม
ไม่ถึง
ไม่สามร้อยรอก่อนรอก่อนรอก่อน
สองร้อยเก้าสิบสองร้อยเก้าสิบเอ็ด
You're not getting my money.
Not your money.
It is my money.
ชี แม่ชนะ
Yeah, there's one more coin. That's like a quarter.
That's my money เพิ่น บอก
No, it's my money.
คุณน่ะนี่แล้ว my money มันไผไปใส่ให้เธอดัน
เรียบร้อย ดัน
Yeah, there's one more.
หมดแล้วเกลี้ยงหมดแล้วลูก
ดัน
Yeah.
ดัน
Receipts come out of here.
ก็รับสลิป
ดัน
ดันดัน
เก็บใหม่เห็นไหมได้ตั้งเยอะนี่สี่ห้าปีแน่แหวก
It's take a little bit. It will come out.
อ่าภาษียี่สิบเก้าถ่ายสิ
โดนภาษีไปด้วย
ค่าแรกยี่สิบเก้าบาทโอ้
โอ้ยช่างเขาเลยนี่เลย
บ้านนอก
โดนภาษีเรียบร้อยยี่สิบเก้าเหรียญภาษี
Oh, is it time for me to go?
มารับตังค์
Oh, I think it's time for me to go.
เจ้าของเสื้อส้มนะครับก็เป็นเจ้าของห้าปีก็มารับ
ดูเอา
โอ้โหกระเป๋ามาเรียบร้อยครับ
เอามาเรียบร้อยแต่มาเอากับพ่อแม่นะเก็บใหม่เห็นแล้วเก็บเห็นไหมมันได้ไหมเดี๋ยวว่า อันนี้ไม่อยากเก็บไม่ เห็น
If I got in three hundred, yeah.
เห็ดอันน้อยกูก็บอกเก็บอันเล็กอันน้อยฮึเฮ้ยสีดูถูกอันน้อยเห็นไหม
ใครชนะแม่ชนะ
แม่แสดงว่านั่นเป็นของแม่
No.
Twenty-five,
ฮัลโหล
twenty, forty, sixty, eighty-one, twenty, forty, sixty, eighty-two, twenty, forty, sixty, sixty-two, two, sixty-two, twenty-five.
Thank you.
You're welcome.
แม่ดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่
ทีนี้มามาถ่ายแม่ต่อ
ห้า ห้าปีห้าปี
โอ้ย
มาถ่ายแม่ต่อ
สุดแล้วแม่ก็มาลุ้น
แม่ก็มาลุ้นหวย
ลุ้น ลุ้นหวย
ก็จะไป
ทุกวัน
จะไปเลยเนี่ย
ไปไปซื้อ
เลยเออ
นี่เป็นตู้อัตโนมัติเสียตังค่าหวย
I think it's filling up easily. Can I check my my mask off? I got two coffee shop. You? อ๋อเอาออกได้นะไอ้คิดไอ้คิดเอาแม่ออกได้นะ
ทำไมอ่ะ
เรามีสองอันแล้วอ่ะ
ลี่อยู่ไหนวะ
อะไรอ่ะ
นะครับ เนี่ย เที่ยวอะไร เห็นบอกเขาว่าให้เอาใส่ถุงมันมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามา
อะไรอ่ะ
มันมีสายพันธุ์เดลต้า
อะไรอ่ะ
เชื้อไง
อ๋อ
พี แอล เอ มันมีมาใหม่แล้ว
อืม
นี่นะบล็อก
ไม่มี ไม่มีก็ไม่ต้องเอา เมื่อกี้ไปแลกเหรียญมา ได้เท่าไหร่นะเวีย เวีย ได้ไหนเอาบินมาดูดิ บินที่แลกเหรียญอะ บินที่แลกเหรียญอยู่ไหน นี่บิน ยับยุยี่หมดแล้วบิน มันได้สองร้อย เก้าสิบกว่าไม่ใช่เหรอเวีย โดนหนักแตกไปเท่าไหร่นะยี่สิบเก้าเหรียญ โดนหนักแตกไปยี่สิบเก้าเหรียญ เหลือสองร้อย หกสิบสองจุดสองห้า เก็บมาห้าปี ได้สองร้อยกว่าเหรียญ ยึดไปหมดแล้วเจ้าของ ไม่เคยใส่หรอกเจ้าของอะ่ะ แล้วก็ ก็เลยไปแวะซื้ออันนี้มา แวะซื้อ หวยขูด ที่นี่มันมีหวยหวยขูดให้ขูด เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะโดนหรือเปล่าใบละ ใบละห้าเหรียญ ใบละห้าเหรียญสามใบ สิบห้าเหรียญใบละห้าเหรียญบ้านเราตอนนี้เท่าไหร่ คิดสามสิบแล้วกัน ห้าเหรียญห้าสามสิบห้าร้อยห้าสิบใบหนึ่งร้อยห้าสิบ มีให้ขูดทุกวัน มีให้ขูดทุกวันเดี๋ยวเรามาขูดกันดูนะว่าจะ ที่ลงทุนไปจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นใบแรกนะครับ มาดูกันว่าจะถูกหรือเปล่า
โอ้ยต้องทำแบบนั้นด้วย ที่เปิดคาร์ดอะ
นี่เหรียญ เหรียญเอาไว้ขูด มันเป็น เดี๋ยวขูดดูก่อน อันแรก อันนี้เป็นโบนัสมัน ขูดดูก่อนเลยโบนัสมัน สิบ มันคืออะไรเนี่ย ดูไปก่อน สอง สี่สิบ ถ้าได้สิบ ไม่เข้าใจ แต่ก็เอาลองดู
แถวที่หนึ่งนะครับ
โดนกินเรียบครับ สรุปว่าไม่ได้ เวีย มาดูใบที่สองกันต่อ ใบที่สองนี่ง่ายเข้าใจง่าย ใบที่สอง ใบที่สอง นี่เป็นเลขของเรานะครับ ยี่สิบสี่ สิบหก สาม สอง แล้วทีนี้ก็มาขูด มาขูดแถวล่างถ้าเลขเราตรงกับข้างบนนี้ได้ตังค์ ยี่สิบเอ็ด ไม่มี สิบเอ็ด ไม่มี สามสิบสอง ไม่มี สี่ ไม่มี สามสิบเอ็ด ไม่มี ยี่สิบห้า ไม่มี อ่า ได้ปลามา ถ้าได้ปลา ได้ double ถ้าเราได้สิบบาทก็คูณคูณสองเข้าไป ปลานี่มันจะจ่าย double เลขห้าไม่มี เลขเก้าไม่มี ยี่สิบสองไม่มี สิบไม่มี สิบสามไม่มี เราได้ปลา เราได้ปลามันจะบอกว่า win double แสดงว่าเราจะได้ double ถ้าเราได้ห้าบาท ก็คูณสองเป็นสิบบาท มาดูกันลุ้น ลุ้นจากข้างหลัง ศูนย์ ศูนย์เล็กแบบนี้น่าจะ ศูนย์ใหญ่มาแล้วหนึ่งตัว ศูนย์ใหญ่มาอีกหนึ่งตัว ได้สิบบาท double ก็เป็นยี่สิบครับ ได้ยี่สิบบาทแล้วครับ กำไรห้าบาทกำไรห้าบาท ถ้าเราถูกเราก็ขูด ขูดนะบาร์โค้ดมาก่อน นี่ เราขูดบาร์โค้ดออก แสดงว่าเราถูกสิบบาท เราได้ double สิบบาทก็คูณสองเป็นยี่สิบ ได้ยี่สิบบาทแล้วครับ ตอนนี้ นี่นี่นี่ double เห็นไหมครับ double สิบเหรียญก็เท่ากับยี่สิบ
มาดูอีกหนึ่งใบ
สรุปใบนี้ไม่ได้ ได้มายี่สิบบาทครับ ลงทุนไปสิบห้าได้มายี่สิบ ลงทุนไปสิบห้าได้มายี่สิบครับ ถือว่าไม่ขาดทุนวันนี้ วันนี้ไม่ขาดทุนนะครับ ได้อยู่ จากสิบห้าบาท จากสิบห้าเหรียญจากสิบห้าเหรียญได้ได้อ่าเป็นยี่สิบบาท จากสิบห้าเหรียญนะครับ เมื่อกี้เราได้สิบห้าเหรียญก็ไอ้นี้เราซื้อมาสิบห้าได้คืนมาได้ยี่สิบถูกยี่สิบบาท สรุปว่ากำไรห้าบาท ไม่น่าเล่นหรอกครับ บางทีก็ไม่ถูกเลย <laughs> อันนี้โชคดีที่ถูกเฉยๆ เดี๋ยวมาชม episode ต่อไปนะครับ ว่าจะมีอะไรมาให้ดูนะครับ วันนี้ก็